สนับสนุนโดย บริษัท TPI Polene Power จำกัดมหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับ เปิดโลก TPI ฉบับเกษตรวิถีไทย พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ บัณฑิตอนุรุตนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้นำสาระสำคัญการเกษตรนะครับ ที่เป็นทั้งนะครับการเลี้ยงสัตว์นะฮะการปลูกพืชนะครับ นำมาเล่าสู่ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยได้รับทราบรับฟังนะครับ ว่าสินค้าของ TPI นะครับใช้แล้วเห็นผลอย่างไรนะครับ ดีอย่างไรต่อตัวผู้ใช้นะฮะดีอย่างไรต่อตัวผู้บริโภคนะครับ วันนี้นะครับก็เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จากนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ดูแลภาคอีสานนะครับ เป็นอีสานตอนล่างนะครับ อีสานที่แบ่ง2โซนนะโซนล่างกับโซนบนนะครับ ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่น้องเขาได้ปฏิบัติในพื้นที่นะครับว่า เทคนิคหรือวิธีการใช้หรือการนำเข้าไป ปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ก็ดีนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ น้องนะครับ วิสิทธิศักดิ์วโรรสนะครับ ผู้ดูแลเขตภาคอีสานตอนล่างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมวิสิทธิศักดิ์วโรรสนะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้แทนขายดูแลอยู่เขต เขาเรียกว่าอีสานล่างนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
จังหวัดโคราชเป็นต้นไปนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยก็จะดูพื้นที่อยู่ประมาณ5จังหวัดนะครับ
5 จังหวัดใช่ไหม
ก็จะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานี
ครับ
นะครับ ซึ่งก็หลักๆแล้วนะครับก็จะเข้าไปดูแลนะครับทั้งในส่วนของลูกค้าตัวแทนจำหน่าย
ครับ
และก็ลูกค้าเกษตรกรโดยตรงนะครับ
ครับ ผมอยากให้คุณ น้องวิสิทธิศักดิ์นะฮะเล่าให้ฟังว่า5จังหวัดดูแลเนี่ยเป็น
ครับ
พื้นที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำอะไรเขาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้าง เล่าให้พี่น้องเขาได้รับทราบว่าฟังว่าเนี่ย5จังหวัดเนี่ยจุดพืชเด่นๆนี่คืออะไรบ้างลองเล่าให้เขาฟังนะครับ
อ่า ครับ ก็โดยทั่วไปนะครับในพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับ ก็จะมีการปลูกพืชไร่เป็นหลักนะครับก็โดยเฉพาะในกลุ่มของนาข้าว
พืชไร่ใช่ไหม
ยางพารา มันสำปะหลัง และก็อ้อย
ครับ
นะครับ ถ้าตัวเด่นๆที่ผมดูแลอยู่เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของอ้อยนะครับ
ครับ
ซึ่งอ้อยเราก็จะ ดิวนะครับกับทางโรงงานน้ำตาลสุรินทร์
ครับ
นะครับ ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลสุรินทร์เนี่ย ก็จะมีพื้นที่นะครับพื้นที่ปลูกอ้อยครอบคลุมทั้งหมดนะครับ สี่จังหวัดนะครับ
อืม
ก็จะมีทั้งจังหวัดสุรินทร์เป็นหลัก บางส่วนก็จะอยู่ที่บุรีรัมย์ ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีครับ
ครับ คือพื้นที่ทั้ง4จังหวัดเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลูกไร่ของโรงงานน้ำตาลนั่นเอง ที่จะต้องปลูกอ้อยส่งให้กับโรงงานน้ำตาล
ใช่ครับ
คือปีหนึ่งปลูกปีหนึ่งออกผลผลิตอยู่ครั้งหนึ่งถูกไหมฮะเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งไปทีนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพื่อให้โรงงานน้ำตาลผลิตเป็น ตามของเขาอะฮะจะเป็นน้ำตาลก็ว่ากันไป
เป็นน้ำตาล ครับ
นะครับคือนี่คือเขตที่น้องวิสิทธิศักดิ์เขาดูแลอยู่นะครับซึ่งไหนพูดถึงโรคอ้อยวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้นะครับว่าวิธีการที่เอาสินค้าของ TPI เนี่ยไปใช้ในการปลูกอ้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะขั้นตอนเป็นยังไงนะในอีกช่วงหนึ่งผมจะได้เล่าให้สู่กันฟังนะครับผมกระแสอย่างนี้ฮะกระแสอ้อยเนี่ยผมได้เคยได้ยินว่ามีการผลิตอ้อยอินทรีย์เข้ามาเนี่ย เมืองไทยเพิ่งเริ่มตื่นตัวนี่มันมีความคืบหน้าหรือมากน้อยเพียงไหนครับที่จะนำสินค้า ผลิตแบบอ้อยอินทรีย์เนี่ยครับ ตอนนี้เขาเริ่มทำกันแล้วยังฮะในส่วนนี้ครับ
ในส่วนของ กลุ่มโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ก็เริ่มนโยบายในส่วนของอ้อยอินทรีย์นะครับเริ่มฤดูกาลปี 63/64 เป็นปีแรก
อืม
นะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่ แปลงของทางโรงงานเองนะครับ
ครับ
ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ TPI
อ๋อใช้อยู่แล้ว
ทั้งหมดนะครับในการปลูกอ้อยอินทรีย์ในรอบนี้นะครับ
ครับ คือที่เขาต้องการปลูกอินทรีย์นี่เพื่อไม่ให้มีสารตกค้างในผลไอ้พวกน้ำตาลว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็
ครับ
เกี่ยวกับพวกอาหารปลอดภัยนี่แหละครับ
ครับ ที่ผมได้รับข่าวสารมาเนี่ยบางทีการเก็บเกี่ยวในส่วนใหญ่เขาจะเผา อ้อยเพื่อเก็บให้ง่ายๆเนี่ยตอนนี้มันยังมีอยู่ไหมหรือหมดการเผาไปแล้วหรือจะต้องเป็นการตัดแบบสดๆไปเลย
การเผานะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงระยะการเปลี่ยนผ่าน
อ่า
ทำไมว่าอยู่ในระยะช่วงการเปลี่ยนผ่านเนื่องจากว่าการปลูกอ้อยในช่วง
อืม
แรกๆระยะของร่องอ้อย
อืม
มันจะแคบนะครับไม่เหมาะสำหรับการใช้เครื่องจักร
อ๋อไม่รถเข้าไม่ได้
ใช่ครับพอใช้เครื่องจักรไม่ได้แล้วใช้แรงงานคนเป็นหลัก แรงงานคน มันควบคุมไม่ได้ นะครับ
อ๋อ
มีบ้างไม่มีบ้างแล้ววิธีไหนที่จะทำให้ตัดอ้อยเข้าโรงงานได้ทันก็คือการเผา
อืมอืม
แล้วช่วงนี้ทางโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ก็เข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านคือ สำหรับอ้อยที่ปลูกปีหลังๆหรือปีใหม่ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเพิ่มระยะ ห่างของร่องอ้อย
ร่องอ้อยครับ
เพื่อให้ เครื่องจักรก็คือรถตัดเข้าไปได้
อืมอืมอืม
นะครับ เมื่อรถตัดเข้าไปได้เสร็จปุ๊บกระบวนการจัดการต่อไปก็คือการ ย่อยใบ
อืม
ย่อยใบก็จะมีตัว TPI เข้าไปเกี่ยวข้องอีกเหมือนกัน
โอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องได้รับชมรับฟังกันแน่นะครับว่า หลังจากตัดสดที่เขาไม่เผาเนี่ยมันจะต้องมีใบกองเต็มพื้นที่
ใช่ครับ ถูกครับ
เราจะต้องทำยังไงให้ใบเนี่ยมันย่อยสลาย
ใช่ครับ
ถ้าหากไม่คุมไม่ให้มันย่อยสลายเนี่ยมันจะแย่งธาตุอาหารจากต้นอ้อยถูกไหมมันเอามาย่อยใบก่อนถูกไหมถ้าไม่ทำเพราะฉะนั้นเราก็มีตัวย่อยอีก
ถูกครับ มีตัวย่อยครับ
โอ้โหนี่นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าพื้นที่ทางอีสานล่างที่น้องเขาดูแลคือปลูกอ้อยเป็นหลักนะครับผมอยากทราบว่า ไอ้คนที่เป็น ตัวแทนก็ดีหรือเกษตรกรก็ดีที่น้องจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ย เราเริ่มต้นไปเปลี่ยนความคิดเขายังไงหรือ เขาเรียกว่าไปจูงชักจูงหรือไม่ใช่ชักจูงนะโทษทีนะไปเปลี่ยนทำให้เขารู้สึกว่าอยากใช้ของเราได้ยังไงหรือเปิดใจอะใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า
ของผมนี่จะค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะใช้วิธีการดีลโดยตรงเข้ากับทางโรงงาน
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการจัดการกับทางโรงงานน้ำตาลเนี่ย ลูกไร่ส่วนมากเนี่ยเขาจะรับปัจจัยการผลิตจากโรงงานทั้งหมด นะครับ
อ๋อไม่ซื้อปุ๋ยข้างนอก
น้อยมากครับน้อยมาก
คือเอาของจากโรงงานไป
ใช่ครับ
พอเก็บเกี่ยวเสร็จ
ตัดหนี้
ตัดเงินกันตัดหนี้กัน
ดังนั้นจะผลักดันสินค้าเข้าทางโรงงาน ให้เกษตรกรได้ใช้อย่างไรนะครับ เราก็ต้องผ่านเขาเรียกว่า
คณะกรรมการเขาเหรอ
ฝ่ายไร่ก่อน
โอ้ฝ่ายไล่ก่อน
ฝ่ายไร่นี้เรียกง่ายๆก็คือเป็นฝ่ายส่งเสริมหรือหาพื้นที่ในการเพาะปลูกอ้อย
ครับ อ๋ออ๋อครับครับ
นะครับ เราจะดีลกับในส่วนของฝ่ายไร่ก่อนนะครับโดยการเอา ผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไปแนะนำให้เขารู้จักทั้งหมดเลยว่า เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างสำหรับ TPI แล้วทีเนี้ย เขาก็จะมาโฟกัสกันอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนนะครับที่จะเหมาะกับพื้นที่ตัวไหนที่จะเหมาะกับวิธีการใช้ หรือพฤติกรรมของชาวไร่เขาเขาก็จะให้ไกด์เรามานะครับ
อ๋อ ครับ อืม
เราก็ นำตัว reference ตัวนั้นมาเพื่อ นำผลิตภัณฑ์เข้าไป
นำเสนอ
ส่งนำเสนอในส่วนของการประชุมกับชาวไร่ต่อไป
นั่นแสดงว่าน้องวิสิทธิศักดิ์ก็เข้าไปประชุมกับเขาเอาสินค้า TPI ทุกตัวที่มีอยู่ไปเสนอเขา
ใช่ครับ
ตัวไหนที่มันเข้ากับเขาได้
ใช่ครับ
ตัวไหนที่จะทำให้เขาลดต้นทุนได้ถูกไหมฮะเขาถึงจะเลือกใช้นะครับ
ครับ ครับเลือกมาแล้วก็ให้เราเข้าไปนำเสนอกับกลุ่มชาวไร่
ผู้บริหาร เอาชาวไร่
กลุ่มชาวไร่ก่อน
เอากลุ่มชาวไร่ก่อนนะครับ
ให้ชาวไร่ได้รู้จักก่อนทีนี้ให้รู้จักตัวผลิตภัณฑ์
อ๋อ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็พอชาวไร่เริ่มรู้จัก ก็จะเข้าสู่ระบบการทดลองโดยผ่านฝ่ายวิจัยอีกทีนึง
โอ้
ซับซ้อนครับพี่
ซับซ้อนมากเลยในเคสนี้นะครับคือสินค้า
ใช่ครับ
TPI จะเข้าไปสู่โรงงานน้ำตาลได้ไปประชุมกับหัวหน้าไร่ไปที่ชาวบ้านชาวไร่
ชาวบ้าน
ชาวไร่เสร็จชาวไร่รู้จักเสร็จมาที่โรงงาน
มาที่โรงงาน
มาวิจัยก่อน
วิจัยก่อนครับ วิจัยก็ใช้เวลาประมาณสัก1 ปี
1 ปี
ในผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมา
ครับ
ซึ่งตัวที่ทาง ฝ่ายไร่ให้โจทย์มา แล้วก็เหมาะกับเกษตรกรในพื้นที่หลักเริ่มต้นเลยก็คือตัว PS11 พัดปั้นเม็ด
อืม
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ในสภาพ พื้นที่อีสานหรือ แปลงอ้อยในสุรินทร์เป็นหลักเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของดินเป็นกรด
เอาดินเป็นกรดนะครับ
พอดินเป็นกรด ก็ต้องมาตอบโจทย์ตรงตัวปรับสภาพดินซึ่งตัวไหนของเราที่จะเหมาะกับพื้นที่เขา
ครับ
ก็มา ตกลงปรงใจที่ตัว PS11 พัดเม็ด
นี่นะครับนี่คือข้อมูลที่น้องเขาได้เข้าไปพื้นที่เขาไปวิเคราะห์แล้วว่าจะต้องนำเสนอตัวไหนนะครับจุดที่เขาวิเคราะห์ได้ก็คือดินที่ปลูกอ้อย ส่วนใหญ่จะมีความเป็นกรดเพราะฉะนั้นความเป็นกรดเราต้องหักล้างนะครับความเป็นกรดคือดึง pH ดึงค่าความเป็นกรดด่างขึ้นมานะครับโดยใช้สินค้าที่เขาเลือกก็คือตัว pH 7 Plus นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้องมาเล่าว่าขั้นตอนที่ต้องทำยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวได้เล่าให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ฟังกันแน่นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ผมจะให้น้องนะครับวิสิทธิศักดิ์นะครับมาเล่าถึงขั้นตอนตั้งแต่เริ่มปลูกอ้อยนะไม่ว่าจะเป็นอ้อยปลูกนะครับ หรือตัดแล้วก็เรียกว่าอ้อยตอจะทำยังไงบ้างเอาสินค้า TPI ใส่ไปในแต่ละขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับผม เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจสินค้า TPI นะครับ สามารถนะครับ หาซื้อหรือสั่งซื้อได้นะครับ ตามร้านจำหน่ายปุ๋ย TPI ในพื้นที่นะครับ ทั่วประเทศ หรือตามร้านค้า Modern Trade นะครับ หรือช่อง TPI ออนไลน์โดยตรง นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม ช่วงหน้าเรามาพบกับเกร็ดความรู้หรือ เทคนิคต่างๆที่ใช้ในการปลูกอ้อย ช่วงนี้พักสักครู่ ครับกลับมาพบกันช่วงที่2นะครับเปิดโลก TPI ฉบับเกษตรวิถีไทยนะครับ หลังจากช่วงแรกเรารับทราบรับฟังข้อมูลพื้นฐานการผลิตอ้อยนะครับทุกวันนี้นะครับอ้อยถูกปรับเปลี่ยนวิธีการจากการเผา มาเป็นการตัดสดเข้าโรงงานนะครับแน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นคือใบอ้อยที่อยู่ ในแปลงนะครับ เราสามารถนะครับ แก้ไขปัญหาได้ด้วยสินค้าของ TPI นะครับ ผมอยากให้น้องวิสิทธิศักดิ์นะครับ ลองเล่าประสบการณ์หรือแชร์ความรู้นะครับว่า ตั้งแต่ตัดอ้อยหรืออ้อยปลูก นะครับเริ่มต้นใช้สินค้า TPI เนี่ย ใช้ตัวไหนบ้างอย่างไรมันเป็นประโยชน์อะไรให้พี่น้องเกษตรกรไทยได้รับทราบรับฟังกันครับ
ครับก็ ขอกลับไปในส่วนของ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้าไปแนะนำให้กับทางโรงงานแล้วทางโรงงานตัดสินใจนะครับ
ครับ
เอาสินค้าตัวนี้นะครับ เข้าไป ในส่วนของฝ่ายวิจัยก่อนที่จะเอามาใช้จริงนะครับก็คือจะเป็นตัว PS11 พัดปั้นเม็ดนะครับ
ครับ
ในการปรับสภาพดินนะครับซึ่งในการทดลองของฝ่ายวิจัยเองนะครับเขาก็จะใช้อัตราส่วนอยู่ที่50 กิโลกรัมต่อไร่100 กิโลกรัมต่อไร่150 กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็250 กิโลกรัมต่อไร่
คือทดสอบสี่อัตรา
ใช่ครับ ซึ่งในตัวของ PS11 พัดปั้นเม็ดนำไปใช้ร่วมกับตัวปุ๋ย ของทางโรงงานโดยทั่วไปโดยปกติเนี่ย
ครับ
เริ่มให้ผลผลิตดีตั้งแต่50 กิโลกรัม
ก็คือใส่50กิโลกรัมให้ผลผลิตดีเลย
ครับ เริ่มใส่50 กิโลกรัมเริ่มให้ผลผลิตดีขึ้นแล้วตัวที่ได้ผลผลิตดีที่สุดคืออยู่ที่200 กิโลกรัมต่อไร่ก็คือตัว PS7 พัด200 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตัวนี้เป็นค่าที่ ให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยประมาณ 3-4 ตันต่อไร่
โอ้ใส่เข้าไปนี่200กิโลนี่เห็นผลละ3-4 ตันกิโลกรัมต่อไร่เลย
3-4 ตันต่อไร่นะครับ
แล้ว 3 ตันนะฮะ
ใช่ครับแต่ทีนี้เขาก็ต้องมาคุยกันเรื่องของโจทย์ว่า ต้นทุนกับเครื่องมือ
อ๋อ อ๋อ
ว่ามันจะแมทกี่กิโลถึงจะเหมาะ
ครับ
ที่สุดนะครับก็มาลงเอย ตกอยู่ตรง50 กิโลกรัมต่อรอบในการใส่ปุ๋ย นะครับซึ่งอ้อย1แปลงจะใส่ปุ๋ยประมาณ2ครั้ง นั่นก็แสดงว่าจะใส่ PS พัดไปประมาณ100 กิโลกรัมต่อไร่ต่อรอบการปลูก1ครั้ง
อ๋อใส่2ครั้งนะครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าตั้งแต่อ้อยปลูกหรืออ้อยตอได้หมด
ใช่ครับ แล้วทำไมถึงต้องใส่2ครั้งนะครับก็ผูกมาถึงเรื่องของ กระบวนการวิธีการใช้นะครับก็คือการเอาเครื่องจักรเข้ามาช่วย
ครับ
เพื่อลดต้นทุนค่าแรงในการใส่นะครับ เครื่องจักรที่ใช้ก็คือเป็นตัวติดพ่วงท้าย
อ๋อเป็น คล้ายๆเป็นถังเป็นถ
ตัวใส่ปุ๋ยเป็นถังใส่ปุ๋ยั
งหนึ่งเคมี
ถังหนึ่งเคมีถังหนึ่ง TPI
ถังหนึ่ง TPI อ๋อผสมก็ใส่
อย่างละ 50 กิโลแล้วก็ใส่ไปพร้อมกัน1 รอบต่อ1ไร่
ครับ ตัว PS11 พัดเนี่ยมันไปช่วยยังไงฮะทำให้มันผลผลิตมันถึงเพิ่มขึ้นนะครับนะเนี่ยนะฮะ
ครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับการปรับค่า pH ของดินเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งค่า pH ที่เหมาะสมนะครับสำหรับทางอ้อยสุรินทร์เนี่ยจะอยู่ช่วง 6 ถึง 6.5 นะครับที่ทางฝ่ายวิจัยเขาให้ข้อมูลมา
ครับ
แต่ค่าความเป็นกรดของดินในพื้นที่เฉลี่ยอยู่ประมาณ5 กว่าๆนะครับ
อ๋อ
ครับพอเราใส่ตัว pH พัดเม็ดของเราเข้าไปนะครับมันก็จะช่วยยกระดับค่า pH ขึ้นมานะครับเมื่อค่า
อ่า
pH มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมมันก็ช่วยในการปลดปล่อย ธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินอันดับแรกนะครับ
เอ่ อ
ให้อ้อยสามารถได้ใช้และอันดับที่2ก็คือตัวปุ๋ยที่ใส่ลงไปนะครับ ตัวอ้อยก็จะสามารถ
กิน
กินปุ๋ยได้เต็มที่นะครับ
อ๋อมันก็คือช่วยดึงค่าดินขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้อ้อยกินปุ๋ยได้ดีขึ้น
ได้ดีนะครับ
ผลผลิตก็เลยตามมา
ใช่ครับ
อืม
และอีกประเด็นหลักๆที่มองข้ามไม่ได้เลยคือตัว PS1 Plus ของเราจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม
อ๋อมีสองตัวมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมอยู่ในนั้น
ซึ่งสองธาตุนี้อย่าลืมว่าอีสานค่อนข้างขาด
เอาอีสานส่วนใหญ่เป็นดินทรายถูกไหม
ใช่เป็นดินทรายค่อนข้างขาด
เออครับ
พอได้สองธาตุตัวนี้มันมีผลต่อผลผลิตแน่นอน
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแมกนีเซียมเนี่ย มันไปทำให้ใบอ้อยเขียว
ครับ
เขียวทนและเขียวนานเพราะมันเป็น ตัวที่ไปช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นเลยก็คือเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ใส่ตัว PS พัดวันเม็ดของเราเข้าไปแล้วทำให้ผลผลิตอ้อยของโรงงานน้ำตาลเพิ่มขึ้น
ครับอันนี้นะฮะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเมื่อ ข้อมูลดีๆเลยครับเนี่ย จากที่เดิมที่ไม่เคยใส่ตัวสารปรับปรุงดิน PS1 พัดเนี่ย ก็ผลผลิตความเป็นดินความเป็นกรดก็ยังคงเดิมแต่ใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยปรับความเป็นกรดด่างขึ้นคือค่า
ใช่ครับ
pH ดึงขึ้น เหมาะสมต่อการที่ต้นอ้อยได้รับปุ๋ย เต็มที่ผลผลิตก็เลยเพิ่มขึ้นตามมา
ใช่ครับ โดยอัตโนมัติครับ
นี่คือจุดเด่นของตัว PS1 พัดปั้นเม็ดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีตัวไหนอีกครับที่นำไปใช้ในอ้อยอ่ะ
ครับผมก็ในส่วนที่ผ่านโครงการของทางโรงงานน้ำตาล สุรินทร์เลยอันดับแรกก็คือตัว PS พัดปั้นเม็ดใช่ไหมครับที่ผมกล่าวไปแล้วก็จะมีอีก2ตัวหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้เรานำเข้าไปทำตลาดต่อก็คือตัว
ครับ
ปุ๋ยเขียวและก็
ปุ๋ยเขียวนะฮะ
ปุ๋ยม่วง
อันนี้สีเขียวกับสีม่วงนะครับ
ใช่ครับ
มันต่างกันยังไงครับมันใช้ยังไงครับ
ซึ่งเริ่มต้นเลยจะเป็นตัวสีเขียวที่เราเอาเข้าไปก่อนก็คือในเรื่องของอย่างที่ ที่บัณฑิตได้กล่าวมาคือในเรื่องของการย่อยใบก่อน
อ๋อไอตัวนี้คือย่อยใบ
ใช่ครับเราไปทำในเรื่องของการย่อยใบก่อนนะครับเพราะว่าในตัวของปุ๋ยเขียวนะครับมันก็จะมีในส่วนของจุลินทรีย์นะครับ
นะครับ ครับ
ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชและก็ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีกรดฮิวมิกนะครับทำให้ดินร่วนซุยและอุ้มน้ำเมื่อดินอุ้มน้ำได้ดี
อ๋อ
มันก็สามารถรักษาความชื้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยใบได้มากขึ้นเพราะสามารถเก็บความชื้นได้ด้วย เพราะคุณสมบัติในการย่อยใบพืช หลักๆเลยก็จะมีเรื่องของความชื้นแล้วก็จุลินทรีย์
นี่ครับจุดเด่นตัวปุ๋ยเขียวที่น้องวิสิทธิศักดิ์ได้พูดให้กับท่านพี่น้องได้รับทราบนะครับ อ้อยถูกตัด ตอนนี้นโยบายคือห้ามเผา
ใช่ครับ
แน่นอนใบอ้อยจะต้องมีในพื้นที่อ้อย
ต้องมีครับ
จะทำยังไงให้มันย่อยสลายได้เดียวตัวนี้ครับมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่
ได้เร็ว ใช่ครับ
ช่วยในกระบวนการย่อยทำให้มันรวดเร็วนะครับแล้วก็ยังมีตัวฮิวมิกกรดฮิวมิกนะครับที่ช่วยอุ้มน้ำตึงความชื้นนั่นเอง
ใช่ครับ
ทำให้อ้อยยืนระยะและสามารถเจริญเติบโตได้ดี
ครับ
นี่คือนะครับจุดเด่นของสินค้าตัวปุ๋ยเขียวของเรานะครับนี่ที่ทางโรงงานนำไปใช้อยู่
ใช่ครับ
นะครับแล้วในอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ขอย้อนนิดนึงนะครับ
ครับผมเนี่ยครับ
สำหรับวิธีการใช้ในการย่อยใบในส่วนของปุ๋ยเขียวนะครับ
แล้ว ครับ
ใช้ง่ายๆเลยครับไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับหลังจากที่เกษตรกรตัดอ้อยเสร็จนะครับตัดอ้อยเสร็จเคลียร์แปลงผลผลิตจากแปลงเสร็จปุ๊บ
อืม
สามารถใช้ตัวปุ๋ยเขียวเนี่ย1 ลิตรนะครับใส่ไปในน้ำ200 ลิตรฉีดไปพร้อมกับบูมสเปรย์ได้เลย
อืม
โดยจำกัดพื้นที่อยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ไร่ต่อครั้งต่อ 200 ลิตร
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับผม
ต้องฉีดกี่ครั้งฮะถึงจะดี
อย่างน้อยประมาณ3ครั้งห่างกันก็คือ15วันครั้ง
อืมอืม นั่น
ครับจะเห็นผลดีที่สุดเลย
ครับนั่นหมายความว่าตัดเสร็จแล้ว เอาไปฉีดได้เลย
ฉีดได้เลยครับ
ห่างกัน 15 วัน3 ครั้งเห็นผลแน่นอน
เห็นผลแน่นอนครับ
ครับผมแล้วในส่วนไอ้ตัวปุ๋ยม่วงนะฮะนี่ที่โรงงานเอาไปใช้นี่เป็นยังไงฮะ
ตัวปุ๋ยม่วงก็จะเป็นในเฟส2ก็คือการเร่งการเจริญเติบโต
อ
นะครับหลังจากที่
ื ม
ส่วนมากแล้วการใส่ปุ๋ยของโรงงานน้ำตาลก็คือจะฝังไปพร้อมกับ ตัวปุ๋ยเคมี1ครั้งก่อน
ครับ
ในช่วงของการปลูกและก็ ครั้งที่2นะครับหลังจากที่อ้อยปลูกประมาณ2เดือน
ครับ
หรือ3เดือนแล้วหลังจากนั้น อ้อยจะไม่ได้ กินปุ๋ยจากทางไหนอีกเลยนะครับนอกจากรอจากทางดินแล้วทีนี้ประเด็นที่ต้องใช้ทางใบก็คือ
อืม
อ้อยเมื่อปลูกช่วงฤดูปลายฝน
อืมอืมอืม
นะครับ มันจะยังไม่มีฝนความชื้นมันจะยังน้อยทำให้อ้อยยังไม่สามารถ
อ่า ครับ
กินปุ๋ยจากทางดินได้เต็มที่นั่นก็เลยเป็นโจทย์ที่ทำให้เราสามารถผลักดันตัว
อ๋อ ปุ๋ยม่วง
ปุ๋ยม่วงเข้าไปได้ในระหว่างที่
ครับ อืม
อ้อยรอน้ำฝน
ครับ
นะครับจากที่ปลูกพฤศจิกาเริ่มงอกธันวามกรากุมภาจนกว่าจะตกในช่วงของมีนาเมษาฝนแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะไปช่วยให้อ้อยไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ
อืม
วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับ เหมือนกับปุ๋ยเขียวตัวนี้ครับ1 ลิตร
ครับ
ผสมน้ำ200 ลิตร ฉีดพ่นสเปรย์ทับใบอ้อยไปเลย
ฉีด ครับ
และที่สำคัญคือสามารถใช้ร่วมกับ ยาของทางโรงงานได้
อ๋อ
ไม่เกิดผลเสีย
ครับ นี่นะครับ3สินค้าตัวอย่างนะครับเก็บความรู้ดีๆนะครับที่นำไปใช้ ดินมีปัญหา ดินเป็นกรดให้ใช้ตัว PS10 พัด
ใช่ครับ
อ้อยตัดแล้วอยากย่อยใบได้เร็วใช้ตัวนี้ตัวปุ๋ยเขียว
ใช่ครับ
นะครับอยากให้อ้อยโตก็ใช้สีม่วงนะครับ วันนี้นะครับ อยากให้น้องวิสิทธิศักดิ์เนี่ยสรุปว่า ความประทับใจที่โรงงานเห็นสินค้าเราไปใช้แล้วมันพูดออกมายังไงบ้างคือความภูมิใจที่เขาได้รับ นำสินค้าของเราไปใช้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ผม พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าสำหรับในส่วนของโรงงานเนี่ย ไม่ใช้คำว่าประทับใจดีกว่าใช้ว่าผลที่ได้
ครับ
จากการใช้เป็นวิทยาศาสตร์ดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างที่จะใช้ในโรงงานได้ต้องผ่านการวิจัยและการทดลอง
ครับ
ที่ของเราสามารถใช้ในโรงงานน้ำตาลได้มาถึง วันนี้ก็เข้าสู่ปีที่5แล้ว
ครับ
ตัวนั้นเป็นตัวการันตีได้ดีแล้วครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพ
อ๋อ
นะครับไม่ต้องขอคำชมจากใครได้เลย
โอเคนั่นก็คือการันตีด้วยการใช้งานอย่างต่อเนื่องนั่นครับ นี่ครับ ความสำเร็จหรือเก็บความรู้นะครับเทคนิคต่างๆนะครับที่ น้องวิสิทธิศักดิ์นะครับได้นำมาเล่าสู่ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยได้รับทราบนะครับว่าปลูกอ้อยนะครับเรามีขั้นตอนยังไงบ้างใช้ปุ๋ย TPI ได้อย่างไรบ้างแก้ปัญหา อย่างไรได้บ้างนะครับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับน้องวิสิทธิศักดิ์นะครับที่ได้มาให้นะครับ ประสบการณ์นะครับเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ เปิดโลก TPI ฉบับเกษตรวิถีไทย วันนี้ หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ